เกิบคีบเก่าๆ กางเกงขาดเข่า เสื้อแดงนำปุย หน้าบ่ปุยลุย ออกทางผู้ฮ้าย โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อ้ายมาทัก อยากฮู้จักกัน อ้ายเอ๋ย หัวใจน้องหวั่น ฮู้โตฟังก์ชันบ่พอ
สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านค่ะ FC ที่มีใจรักแล้วก็ชื่นชอบหมอลำนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Suchada ชาแนลนะคะ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของอีหล่าน้อยนะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ จากการตอบรับนะคะของพี่ๆ แม่ๆ FC ที่รักแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพลงใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ทำให้ตอนนี้นะคะ กระแสแรงมากๆ เลยนะคะ เป็นในเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะคะ ทำให้ตอนนี้นะคะ ติดหนึ่งมาแรงภายใน 6 ชั่วโมงนะคะ ในช่อง YouTube ที่มีสถิตินะคะ ที่ทุบกระแสเพลงในวงการนะคะ ที่สามารถทำให้ยอดวิวนะคะ คนดูมากกว่า 1 ล้านวิวภายใน 8 ชั่วโมงค่ะ ถือเป็นกระแสแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ กลายเป็นไวรัลที่พูดถึงกันอย่างล้นหลามนะคะ ซึ่งผลงานเพลงนี้นะคะ ถือเป็นผลงานที่มีความลงตัวนะคะ ได้ทีมงานคุณภาพนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ มีการคิดสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างลงตัวค่ะ ทั้งเนื้อร้องทำนอง MV เป็นที่น่าสนใจ ทำให้เพลงนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่แพ้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านกันเลยทีเดียวค่ะ แอดมินนะคะ เชื่อว่าเพลงนี้นะคะ ด้วยความรักนะคะ แรงเชียร์ แรงแชร์ แรงศรัทธานะคะ ความรักที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทำให้พี่ๆ แม่ๆ นะคะ ดันเพลงนี้นะคะ ให้ดังๆ ปังๆ มากกว่า 2 ล้านวิวใน 1 วันแน่นอนค่ะ มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ เอาใจช่วยอีหล่าน้อยของเราให้ประสบความสำเร็จปังๆ รวยๆ ค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ